หลังจากก่อเหตุทำให้เหล่าสาวๆ ใจแป้วไปตามๆกัน เมื่อหล่อแซ่บเซอร์หนุ่มบอย ปกรณ์โพสต์ภาพคู่กับสาวไอไอซ์กมลเนตรนักแสดงน้องใหม่อย่างลันลา พร้อมเขียนข้อความชวนกรี๊ดว่า คนนี้ขอจอง ล่าสุดซุปตาร์เครางามก็เลยขอแก้ตัวกับสาวๆ ผ่านไมค์ดาวกระจายว่า
คือไม่มีอะไรคือเรื่องนี้เนี่ยก็น้องอายนี่เป็นนักแสดงใหม่ในช่อง แล้วก็เขาเล่นละครกับเกรซแล้วก็เขาก็รู้จักกับหมากด้วยเราก็เลยถ่ายรูปกับน้องเขาแล้วก็ลงอินสตาแกรมแล้วก็แท็กไปที่เกรซกับหมากด้วยว่าคนนี้ค่าจองอะไรเงี้ยก็คือความจริงแล้วอยากจะแกล้งกันมากกว่าแซวกันแล้วเดี๋ยว หลังจากวันนั้นแป๊บนึงหมากมันก็ไปถ่ายมาแกล้งคืนอะไรเงี้ยแต่ว่ายืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
พวกแฟนคลับเขาว่าไงบ้างอะ
ไม่ว่าอะไรครับความจริงคือทุกคนเขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาคงเป็นโดนเขียนแซวๆอะไรเงี้ยอาจจะโดนว่าคาสโนวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับเพราะว่าผมก็รู้ตัวเองว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยผมก็บริสุทธิ์ใจผมก็ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน